สวัสดีค่ะพบกับฝนที่ myhomemag.com นะคะ วันนี้ฝนมีไอเดียในการทำเฟอร์นิเจอร์นะคะสำหรับคนที่ไม่อยากจะติดชั้นวางของบนผนังนะคะ ไม่ต้องเจาะผนังค่ะ ครั้งนี้เราจะทำชั้นนะคะ ติดล้อค่ะ โดยใช้เพียงแผ่นไม้นะคะ แล้วก็ตะกร้าเหล็กเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวไปชมกันก่อนนะคะว่าอุปกรณ์ทั้งหมดที่ต้องใช้ในครั้งนี้ต้องใช้อะไรบ้างค่ะ ไม้ที่นำมาใช้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไปซื้อตามร้านขายไม้ก็สามารถจะให้ที่ร้านนะคะ ตัดตามขนาดที่ต้องการใช้ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมามาร์กจุดสำหรับติดล้อก่อนค่ะ ที่ฝนเคยทำคลิปเกี่ยวกับการติดล้อไปแล้วนะคะ ล้อพวกนี้นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้าง ร้านขายอุปกรณ์งานช่างทั่วไปนะคะ ก็ดูด้วยว่าแต่ละล้อสามารถรับน้ำหนักได้เท่าไหร่นะคะสำหรับแบบนี้ที่ฝนเลือกมานะคะ ก็รับน้ำหนักได้ล้อละ 60 กิโลกรัมนะคะ ไม่เกิน 60 กิโลกรัม เราจะ ต้องการใช้ทั้งหมด 5 ล้อนะคะ เพราะว่า ล้อก็จะอยู่ที่มุมของไม้แต่ละด้านอยู่แล้ว แต่ว่าตรงกลางเนี่ยอาจจะแอ่นนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ก็เลยจะเพิ่มเข้าไปอีกล้อหนึ่งนะคะ ให้อยู่ตรงกลางของแผ่นไม้นี้พอดีค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ โอเค ทีนี้ สำหรับตรงที่ติดตรงกลางนะคะ แล้วก็ล้อที่ติดตรงกลาง เราจะวัดกันก่อน ไม้แผ่นนี้นะคะ มีความยาว 120 ประมาณ 120 เซนติเมตรนะคะ ผมก็จะมาร์กจุดตรงกลางเอาไว้ หน้ากว้าง 8 นิ้ว หรือประมาณ 19.5 เซนติเมตรนะคะ ถ้าคุณใช้ไม้เนื้อแข็งนะคะ ก็จะต้องใช้สว่านเจาะน้ำร่องเข้าไปก่อน ก็จะมาร์กจุดไว้อย่างนี้นะคะ แต่ว่าครั้งนี้ฝนใช้ไม้สนนะคะ ก็เป็นไม้เนื้ออ่อนค่ะ อาจจะมาร์กจุดเพื่อเจาะน้ำร่องนะคะ หรือว่าจะใช้ไขควงไฟฟ้านะคะ ไขเอาน็อตเข้าไปเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าไม้เนื้ออ่อนอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องเจาะน้ำร่องก็ได้ค่ะ ไม้ก็ไม่แตกนะคะ ไม่แคร็กง่าย คือเราจะใช้ตะกร้าเหล็กนะคะแทนขาของชั้นวางของ เพราะฉะนั้นตะกร้าที่เราเลือกนะคะ ก็จะต้องมี เป็นทรงสี่เหลี่ยมที่ไม่ได้เป็นทรงสี่เหลี่ยมที่ผายออกนะคะ มีด้านขนานกันค่ะ เพราะว่าเวลาที่เรามาทำเป็นขาของชั้นจะได้ไม่โคลงเคลงนะคะ นี่ก็ จัดให้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการจะยึดค่ะ เราจะใช้ สิ่งนี้นะคะ เป็น ที่รัดท่อน้ำประปาค่ะ ที่เวลาเราเห็นจริงๆแล้วจะติดอยู่ตามผนังแบบนี้นะคะ แต่ว่าครั้งนี้เราจะใช้ ยึด ตะกร้าเข้ากับแผ่นไม้นะคะ ก็จะเห็นว่ามีรูสำหรับยึดสกรู2ตัว ก็มี มันจะเป็น ออปชั่นเสริม นะคะ คือใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ แต่ถ้าใช้ก็จะได้เพิ่มเป็นที่แขวนของบนชั้นหนังสือของเราได้อีกด้วยค่ะ หลังจากที่เรานำตะกร้ามาคว่ำแล้วนะคะ ก็ยึดด้วยน็อตให้เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็จะได้ชั้นนะคะ ที่มีความสูง2ชั้นแล้วค่ะ
Makes me feel like a girl in a fantasy, turn to real life.
ก็จะได้ชั้นแบบนี้แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่จบค่ะ เดี๋ยวเราจะทำชั้นที่3ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ โดยวิธีการเดิมค่ะ ก็คือใช้ตะกร้านะคะ แล้วก็น็อตค่ะ เก็บไว้ก่อน
Now I'm glowing like a sunset in the window of my dreams.
เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับชั้นวางของง่ายๆของเรานะคะทำมาจากแผ่นไม้แล้วก็ตะกร้าเหล็กเท่านั้นค่ะ ใครที่ต้องการเคลื่อนย้ายชั้นบ่อยๆนะคะ ก็ติดล้อเพื่อความสะดวกในการขนย้ายนะคะ
To real life, I'm a believer. For the first time, I can be beautiful, a girl in a fantasy.
ค่ะก็คราวหน้านะคะฝนยังมีไอเดียดีๆในการตกแต่งบ้านมาฝากทุกคนอีกอย่าลืมติดตามได้ใน myhomemag.com นะคะ ครั้งนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ